นี่ครับ อันนี้เป็น High Hold ครับ ทำให้หมุนได้ดีนะ แล้วก็ทรงตัวได้ดีนะครับ แต่อาจจะยกสูงไปหน่อย แต่สูงไม่เป็นไร มันทำให้ดิสเป็นการโจมตีคู่ต่อสู้แทน ซึ่งมันก็คือเวลาเราจะเป็นการโจมตีที่เราไม่ burst เลยนะ อันนี้ดี มุมปะทะของ Valkyrie ก็ชัดเจนนะ ใช้โจมตีได้นะหมุนได้เร็วกว่า Variable นะครับ เพราะ Variable มัน มันไม่ มันไม่ได้หมุนอิสระครับ แรงหมุนมันก็คือตาม driver มันถูกับสนามอะ แต่อันเนี้ยมันอิสระเลย มันเลยหมุนได้เร็วนะ แล้วก็แถมมีการวิ่งด้วย มันก็เลยหมุน หมุนเร็วขณะที่วิ่งอีกต่างหาก แถม control ได้ง่ายกว่า แต่ถ้าให้เทียบกับตัว Valcanic นะครับ ต่างกันยังไง Valcanic จานเขาเล็กกว่าครับ แล้วตรงนี้สูงนะ ความสมดุลไม่ค่อยมี มีน้อยกว่าโฮ มันทำให้การเอียงตัวมันเยอะกว่าครับ มันอาจจะวิ่งเตลิดไปเยอะกว่านะฮะ แต่ก็ดีตรงที่ว่ามันชิ่งขอบได้ ผมลองแล้ว ลองดีๆ แต่มันไม่ได้ชิ่งทุกครั้ง บางทีมันเลิกชิ่งเมื่อไหร่อ่ะ มันก็วิ่งวนนะ เดี๋ยวลองดูไวมาก เพราะมันเตลิดไปชนขอบนะครับ คือถ้าชนเนี่ยมันก็ดีไปเนี่ยครับ มันจะมีอาการเนี้ยเกิด มันจะไม่ลงมาเหมือนโฮ เนี่ย แล้วมันก็จะเสียไปเลย เสี่ยงกว่าครับมันชนะเพราะมันหนักกว่า แต่ถ้าเจอตัวแข็งๆกว่านี้ แพ้นะ เสียแรงไปเยอะนะ เนี่ยครับหมดแรงเร็วเห็นไหมหมดแรงเร็ว แต่โชคดีมันชิ่งไปโดนได้ก็ชนะไปนะ จะเห็นข้อเสียของ Valcanic ชัดขึ้นนะฮะ ตัวยืนแข็งๆกลางสนามนะ มันจะทนแรงไม่ไหวแล้วก็วิ่งรอบสนามเลยครับ เอาได้อยู่ ครับ Valcanic สนามเก่านะได้ก็ยังพอได้บ้างนะชิงซัดชิงขอบสนามมาโดนได้บ้าง อาจจะมีออกบ้างก็ลุ้นเอาเสี่ยง แต่แรง ชิงมานี่คือแรงเลย แต่พอเล่น dynamite สนาม dynamite มันใหญ่ครับ อืม อันนี้โดนบ่อยนะ ชิ่งเข้ามาตรงกลางได้ดีนะรอบนี้นะ แต่โอกาสมีน้อยครับเพราะว่ามันหมดแรงไวมันเอียงนะ สวยสวย นะ ก็ดีชิ่งมาโดนได้บ้างนะมันหมดแรงไว High Hold ครับสูงขึ้นมาด้วยยิ่งสูงนะครับ มันยิ่งเอียงตัวเพราะนั้นโอกาสจะลงสนาม ไหลมากลางสนามได้ดีกว่าแล้วไหลแรงด้วยนะ ผมเลยว่าอันนี้มันเลยเหมาะกว่านะ เห็นไหม มันเอียงตัวมาโจมตี ให้ได้นานกว่าครับมันเอียงตัวเข้ามาโจมตีให้ได้นานกว่าแถมมันยังมีโอกาสวิ่ง ชนขอบสนามมากระแทกได้บ้างนะฮะ มันก็เลยดีกว่านะครับกว่า Valcanic เนี่ย Dynamite สนาม Dynamite ก็โอเคสนามเก่าก็ทำได้ดีนะ เดี๋ยวลองชุดเอียงให้ดูจะเห็นว่า มันอาจจะไม่ชนขอบสนามแหละแต่พอมันเอียงชนคู่ต่อสู้แล้วกระเด็นอ่ะมันกระเด็นไม่ไกลครับเดี๋ยวจะไหลลงมาชนใหม่ สร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่องนะ นี่ครับแป๊บๆลงมาแล้ว หมุนได้นานนะสมดุลดี นี่ครับ สรุปให้ทีก็ได้ ชิปต้องเป็น Valkyrie ร่างสองนะครับ ตรงนี้ ไม่ใช่เหล็กนะครับ ทาสีนะ ผมลองขูดแล้วใส ใสไปถึงข้างหลังเลย <laughs> มาดู สรุปอันนี้อีกที อันนี้ดีกว่าครับ ถึงจะมุมปะทะน้อยนะครับ แต่มันเป็นยางทั้งอันครับ สร้างแรงเสียดสีส่งแรงปะทะได้ดีกว่านะครับ อันนี้มีมุมปะทะเยอะจริง แต่มันเป็นพลาสติกนะครับ ก็กระเด็นบ้าง แต่มันชะลอความเร็วอะไรไม่ค่อยได้ มันไม่มียางนะครับผม เจอคู่ต่อสู้ที่มุมปะทะน้อยก็คือจบนะ อันนี้ได้ทั้งคู่ต่อสู้ที่มีมุมปะทะเยอะ แล้วก็มุมปะทะน้อย โจมตีได้หมดนะครับ ชะลอความเร็วได้ ทำให้เขากระเด็นได้ burst ได้นะฮะ ดีกว่า ส่วน driver High Hold กับ Valcanic นะครับ อันนี้สมดุลดีกว่า หมุนได้นานกว่านะครับ มีแรงพอให้ชิ่งขอบสนามได้บ้างนะฮะ แล้วก็เวลากระเด็นออกมา โดนชนเขากระเด็นออกมา มีโอกาสกลับเข้าไปได้ดีกว่านะครับ อันนี้ หมุนเร็วมาก นะครับ Valcanic สมดุลไม่ค่อยมีนะฮะ ชิ่งขอบได้หลายทีก็จริงแต่หมดแรงไวนะ แล้วก็ พอชนเขาทีนึงอ่ะก็จะกระเด็นออกมาไกล มันไม่ มันไม่ไหลกลับเข้ามาใหม่นะครับ ด้วยความที่มันเตี้ยกว่าด้วยนะ เอาเป็นว่าถ้าหาได้อันเนี้ยดี ครับ ฝั่งขวาดีนะฮะ Ultimate High Hold ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ